shiba inu กลับมาเป็นเหรียญที่วาฬถือครองมากที่สุดอีกครั้ง โดยวาฬได้ถือครองเหรียญชิบะมูลค่ามากกว่า 1.45 พันล้านดอลลาร์ เป็นรองเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับ 2 คือ Ethereum โอกาสที่ shiba inu จะยืนข้าง Ethereum นั้นค่อนข้างเป็นไปได้สูงในอนาคต เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่ารายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แบบอิสระ ตามข้อมูลที่จัดทำโดย Whale Stake Shiba ได้กลับมาเป็นเหรียญที่เจ้าใหญ่ถือครองมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจาก Ethereum ตำแหน่งนี้เคยถูกครอบครองโดย FTT Token FTX มาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ shiba inu เป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดของวาฬเหล่านี้ รองจาก Ethereum ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับ 2 Whale Stake รายงานจำนวนชิบะโดยรวมที่ครอบครองโดยวาฬ 1,000 ตัว อันดับต้นๆนั้นมีมูลค่าสูงถึง 1,459 ล้านดอลลาร์สำหรับโทเค็น FTT ซึ่งเป็นการลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในขณะนี้มูลค่าอยู่ที่ 1,215 พันล้านดอลลาร์ ตัวติดตามการ burn โทเค็นชิบะ Burn ได้ประกาศว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจำนวนเงินมหาศาลในโทเค็นชิบะได้ถูกลบออกจากการหมุนเวียนแล้ว ทั้งหมดที่ได้ทำการลบออกแล้วนั้นมีมูลค่าสูงถึง 1,351 พันล้านชิบะ shiba inu ได้เริ่มต้นการเข้าถึงงานประมูลที่ดินล่วงหน้าตามประกาศอย่างเป็นทางการของชิบะในบัญชีทวิตเตอร์ระยะแรกของการซื้อขายที่ดินในชิบะ The Metaverse อาจพร้อมที่จะเริ่มต้นในสัปดาห์นี้ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการขายที่ดินในชิบะ The Metaverse โครงการระบุว่าจะมี 3 ขั้นตอน โดยขั้นตอนแรกซึ่งเป็นการประกวดราคา ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการมีส่วนร่วมกับการเปิดตัวเฟสแรกของชิบะ The Metaverse และการขายที่ดิน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นความรู้ให้กับนักลงทุนต่อๆไป และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ